สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็อันนี้ก็จะมาสอนโหลดเกม One Punch Man Road to Hero นะฮะ ผมเคยสอนโหลดไปแล้วแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่เวอร์ชันล่าสุดแล้วนะฮะ อันนี้จะมาสอนโหลดอีกครั้ง แล้วก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ ก็บวชให้ยาแล้วนะ ยาผมก็ไปอยู่สวรรค์ ไปขึ้นสวรรค์แล้ว ไปอยู่กับตาผมแล้วนะฮะ แล้วก็สึกแล้วนะครับ ถ้าถามว่า สึกไวจังบอกบวช1 เดือน คือมันบวช1 เดือนได้นะ แต่โรงเรียนมันจะเปิดแล้วก็เลยต้องสึกก่อนนะฮะ ก็ยาไปสู่สุคติแล้วนะครับ ต่อไปอย่าให้ลุงผมเสียนะ ถ้าลุงผมเสียคือผมจะไม่มีใครอยู่บ้าน ผมจะเป็นคนเดียวที่อยู่บ้านเลยนะฮะ โอเคพูดมากมาเยอะแล้ว แล้วก็ จะไปสอนโหลดกัน ก็ไปโหลดใต้คลิปผมได้นะฮะ หรือถ้า ใครแบบ ไม่อยากโหลดใต้คลิปก็ไปโหลดจากไอแอปตัวนี้นะฮะ แรกก็เข้าเมื่อโหลดเสร็จแล้วก็เข้าแอปแตกไฟล์ กดดาวน์โหลดนี่คือไฟล์เกมนะฮะ เวอร์ชั่น 2.7.1 นะฮะ ให้เรากดที่ตัวเกม กด อันแรกนะครับ รอมันก่อนนะครับ รอมันแป๊บหนึ่งนะมันค่อนข้างที่จะแตกไฟล์ช้าหน่อยนะ แล้วแต่เครื่องแต่ละคน เครื่องผมก็เน็ตก็ไม่ได้ดีเลยขนาด มันช้าจังวะ อย่างช้าครับ มันอยู่ที่เน็ต เน็ตบ้านผมก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นอ่ะ มันขึ้นอย่างนี้ก็กดติดตั้งไปนะฮะ ตั้งเสร็จแล้วก็กดหยุดก็กดออกก่อนนะฮะ อย่าเพิ่งกดเปิดนะ เสร็จแล้วนะครับให้เราไปหาเกมแล้วก็กดเข้าเกมเล่นได้ปกติเลยนะฮะ เล่นให้ จริงๆผมก็เล่นเกมนี้มาสักพักแล้วนะ เวล30กว่าแล้ว มีตัวแรอยู่หลายตัวเหมือนกันนะครับ ตัวแรหลายตัวอยู่ กูไอ้เหี้ยจะติดลิขสิทธิ์ป่าวะ หวังว่าฉันจะไม่ติดนะ เพลงมานี่กูรู้เลยกูติดแน่ๆ ลดเสียงแป๊บกูไม่อยากติดลิขสิทธิ์ โอ้ไม่มีอีกปิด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 ไปเลย ปิดซะ เลเวลผมก็เลเวล37นะฮะเล่นได้สักพักละ ตัวไหนเทพก็บอกผมด้วยนะตัวไหนเทพตัวไหนกากนะฮะ โอเคกำลังเข้าเกม คือก่อนเข้าเกมมันจะให้เราโหลดไฟล์อะฮะ จริงนะ ก่อนเข้าเกมมันจะให้เราโหลดไฟล์นะฮะ แต่อันนี้ผมโหลดมาแล้ว มา Let's go เลยดิ มาแล้วนี่นะฮะ เลเวลก็เลเวล37นะครับ ก็ประมาณนี้นะตัวผม เล่นได้กากอ่อนมาก มีอะไรไหมเนี่ย โอ้ได้รับของฟรี ได้แบงค์ฟรี นะครับ อุ้ยแต่รับของก่อน แป๊บหนึ่งกูจะเปิดเสียงแป๊บหนึ่ง จะเปิดเสียง ฉันจะเปิดเสียง ปิดเสียง แล้วก็เปิดมาได้ไหม ได้ละ ตัวผมก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวแน่ นี่นะฮะ ก็จะมีโซนิก ราชา ซีฟู้ด ไอ อะไรวะ ลูกน้องโบลอส จีนอส ไอแทงท็อป ฟูบุกิ ยุง ที่เหลือก็เป็นเวล1หมดเลยนะฮะ โซนิกผมก็จะประมาณนี้ นี่นะฮะ มีเสียงด้วย เดี๋ยวให้ฟังเสียง
あんたらは死体の山をどう処理するかだけを考えていればいい。
ก็จะประมาณนี้นะฮะ เสียง เดี๋ยวผมไปเล่นในบ้านให้แป๊บหนึ่ง โอเค ผมมาเล่นในบ้านแล้วมันจะไม่มีเสียงลมแล้วนะฮะ แต่มันจะมีเสียงลมจากพัดลมแค่นี้แหละ เดี๋ยวให้ฟังเสียงใหม่นะ
あんたらは死体の山をどう処理するかだけを考えていればいい。
แบบประมาณนี้ ต่อไปก็ราชาซีฟู้ด นะครับ ฟังอ่ะเสียง
ぐちゃぐちゃにしてあげる。ぐちゃぐちゃにしてあげる。
จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ ลูกน้องโบลอสนะฮะ
早く早く殺そう。いいと思うよ。早く早く殺そう。いいと思うよ。
นะครับ ต่อไปก็จีนอสนะ ยังปั้นอยู่นะ แต่ยังไม่สุดมากเท่าไหร่นะฮะ
俺は埼玉先生の弟子、サイボーグのジェノスだ。俺は埼玉先生の弟子、サイボーグのジェノスだ。
จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็แทงท็อปนะฮะ
今は目の前の敵に集中か。
จะประมาณนี้นะ ต่อไปก็ฟูบุกิ
地獄の吹雪と言った方がわかるかしら。
ต่อไปก็ยุ่ง
うん。
เสียงโคตรน้อย ก็จะมาในใครที่ไม่มีตัวละครแล้วอยากฟังเสียงก็กดตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ นี่นะฮะ ตรงนี้ ตรงรูปหนังสือตรงนี้ เดี๋ยววางก่อน กดเข้าไป แล้วเราหาตัวละครที่อยากฟังเสียงว่าเสียงเป็นไง อ่ะโบลอสกูอยากได้มาก แต่กูไม่เคยได้เลย แล้วก็กด ไอ้เหี้ยไม่มีฟังเสียงเว้ย อ่ะนี่มีเสียง แล้วก็กดฟังเสียง
体内にある莫大。
なエネルギーの放出。
จะประมาณนี้นะฮะ แล้วมันก็โบลอสร่างนี้จะแปลงร่างเป็นร่างสองได้ร่างสองแปลงร่างเป็นร่างสามได้ นะครับมึงจัดนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ด้วยนะตรงนี้มันจะเป็นรูปนะกดตรงนี้ นี่ แล้วมันจะเป็นรูปเท่ๆนะถ่ายรูปเท่ได้ นี่ มีตัวเก่งๆบ้างเนาะ ตัวหาตัวเก่งๆหน่อย แนะนำนะตัวไหนเก่ง ในไอเมลซากาด One Punch Man The Strongest แม่งหายากแต่ทำไมเกมนี้กูได้โคตรง่ายอ่ะ ผมสุ่มตั๋วไปประมาณ10 หรือ 20 ใบไม่รู้อ่ะแม่งออกเมลซากาดเว้ยแล้วก็ออกไอโซนิกอีกต่างหาก โคตรดวงดีนะ ดวงโคตรดีเลยเป็นไง ที่เหลือก็ใช้เพชรสุ่มๆเอานะฮะ ก็อันนี้คือระบบเกมนะ ระบบเกมจะประมาณนี้โอ้ยได้รับฟรีด้วย นี่นะฮะตรงนี้ก็เป็นเหมือน season อะไรก็ไม่รู้นะ นะครับตรงนี้ก็ city เมืองกดเข้าไปในเมือง มันก็จะมีหลายอย่างนะเป็น mission ผมเก็บครบแล้วแล้วก็รับไปเลยนะฮะ mission อันนี้ผมส่งตัวไปทำนะ รับไปเลย mission มาใหม่นะฮะกด mission เลือกตัวละครเอาโซนิกไปตรงนี้นะนี่ ตัวอะไรไปดีอันนี้ผมไม่ได้เล่นโปรอะไรทั้งสิ้นนะฮะเอาเมทัลไนท์ดีมั้ยเฮ้ยไม่เอาดีกว่า มันต้องให้ตรงตรงนี้นะต้องให้ตรงนะไม่งั้น mission ไม่เริ่มนะ เอา ตัวอะไรดีเนาะเอาจีนอตเท่ากันจีนอต นี่นะ mission ก็จะทำนะฮะอยู่1 ชั่วโมงอย่างนี้โคตรนาน ตอนนี้ก็มีของฟรีจิกจิกจุกจุกจิกจิกให้รับด้วยนะฮะจุกจิกนะ ของจุกจิกให้เรารับด้วย ตรงนี้ตรงนี้ก็คืออัญเชิญนะ อัญเชิญนะครับ ในนี้ก็ นี่ของนะฮะของจะประมาณนี้ ใครที่ไม่ถูกใจก็สามารถเปลี่ยนตัวได้วิธีเปลี่ยนก็คือกดที่ตัวละครนะ ตัวใดตัวหนึ่งนะฮะนี่มันจะขึ้นมาแบบนี้นะให้เราสามารถเปลี่ยนได้นะฮะ เปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยว่าไม่ชอบตรงนี้เปลี่ยนดีกว่า นะครับ นะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตอนนี้ก็มีรางวัลพวกรางวัลล็อกอง login ด้วยนะฮะ นี่ เอ้ยผมจะได้ทัตสึมากิแล้วนี่ว่า เย้ได้ทัตสึมากิแล้ว
不愉快
ไคเอียเตะฟูยุไคเอียเตะหน้าแหก
消えて。
แล้วก็ตอนนี้ก็มี Silver Fang ด้วยนะคือการแชร์ทั้งหมด2ครั้ง นะฮะแชร์เกมทั้งหมด2ครั้ง แล้วก็จะได้แล้ว Silver Fang ไอ้เหี้ยแม่งแจกของเยอะกว่า One Punch Man The Strongest อีกกูว่าแล้วทำไมคนเขาชอบเล่นเกมนี้กัน นะครับไม่พอแค่นั้นนะ เมื่อเราเก็บเศษไอ้นี่ครบนะฮะครบ60เศษก็สามารถแลก ก็สามารถสุ่มตัวละครตัว rare ได้1ตัวนะฮะตัวนี้ก็ได้นะเดี๋ยวผมกดสุ่มให้ปึ๊บ อีเหี้ยอายแหละโคตรกากคือตรงนี้จะเป็นของ rare นะอันเนี้ยคือสุ่มแล้วได้ของดีอะตัวละคร rare เก่งๆอันนี้คือตัวละครกากตัวเก่งตัวกากตัวเก่งช่างมัน แล้วก็มีกล่องจุกจิกให้เรารับของด้วยนะครับนี่ สมมุตินะฮะว่าคุณอยากได้ตัว แทงท็อป แล้วคุณสุ่มยังไม่ได้อ่ะ คุณก็สามารถมาแลกได้นะฮะเดี๋ยวหาที่แลกก่อนกูหาที่แลกไม่เจอนะฮะตรงนี้นะฮะ แล้วก็กดต่อสู้ นี่ เศษแท่งท็อปให้ 3,000 นะฮะ แต่มันจะไม่มีพวกแบบ ของพิเศษอะ ถ้าคุณไม่ถูกใจก็กด reset ใช้ 1,000 เพชรนะฮะ จริงๆผม reset ไปแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ปกติมันใช้100เพชรนะฮะ อยากได้พวกราชาเทลิกกระบองเหล็กอะไรพวกนี้ก็มาแลกตรงนี้ได้นะฮะแต่ผมยังไม่มีนะไม่รู้ว่าหาได้จากที่ไหนนะฮะ ใครรู้ว่าหาได้จากที่ไหนก็ช่วยบอกทีนะฮะยังไม่ได้นะมีศูนย์อันนะ ตอนนี้ก็มันพวกเซตของฮะเหมือน One Punch Man The Strongest เลย แม่งก๊อปกันมาปะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งมีของใส่ด้วย ตอนนี้คืออีหยังเนี่ยคืออีหยังเด้เนี่ย ช่างหัวแม่มันดีกว่า แล้วก็มีพวกอีเวนต์ให้ทำด้วยนะเดี๋ยวไปทำอีเวนต์บ้าง นี่นะฮะโทรศัพท์ แล้วก็สามารถเรียกตัวละครมาได้ด้วยนะ นี่มันก็จะแบ่งตามกันไป นี่นะฮะโอ้โห นี่โอ้โหเล่นทีหนึ่งได้1 2 3 4ตัวแจกฟรีนะฮะ แต่เมื่อคุณออกเกมเข้าเกมใหม่มันจะไม่เด้งมันจะไม่แจกฟรีแล้วนะ ใช้แล้วใช้เลยนะครับ รับของฟรีหน่อยละกัน ตัวเต็มด้วยนะฮะตัวเต็ม อันนี้เดี๋ยวกูค่อยสุ่มไปก่อน แล้วกูจะกดซ้ำทำไมเนี่ย นะครับ <coughs> เราไปสุ่มของกันดีกว่าครับสุ่มของกดตรงนี้นะฮะ คุณมีเพชรคุณก็สุ่มนะฮะใช้280เพชร นี่นะฮะอุ้ย ตัวนี้ตัวดีดูเดี๋ยวของมีอะไรบ้างวะ ดูหน่อยสิของในนี้มีอะไรบ้าง เยี่ยมีกูแค่เห็นดวงกูก็รู้ของซ้ำมา นี่นะของ มีอะไรบ้างเนาะหวังว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลย ไปสุ่มกันดีกว่าครับหนึ่งครั้งไปมี เอาเลือกมาฮะเอาอะไรดี จำจี้มะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่นพายเรืออกแอน เราไม่เป็นอะเอา อันที่สี่แล้วกัน อ่ะมาดูกันว่าผมจะได้ตัวอะไรนะครับ สีเขียวเกลือแน่นอนกูรู้เลยสีเขียวมาเนี่ยเกลือ แน่นอนสีเขียว ใช่เฮียตัวป้ายทะเบียนน่ะ แย่เลย อุ้ย รับของฟรีด้วย ทุกคนสงสัยใช่ไหมว่ามึงเติมไปเป็นแบงค์มีเป็นมึงมีเป็นล้านเลยเหรอ ทุกคนอาจสงสัยว่าแบงค์ในเกมมึงมีเป็นล้านเลยเหรอฮะ ไม่ต้องแปลกใจนะเกมนี้มันแจกแบงค์ด้วยนะครับ จริงนะเกมนี้มันแจกแบงค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบงค์ มันแจกแบงค์จริง มันไม่ใช่แบงค์เติมนะมันแจกแบงค์จริงๆนะฮะ เดี๋ยวให้ดูไหนวะ นี่นะ300,000แบงค์นะฮะ แล้วก็แบงค์นี้ไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลยรับมาเพื่อความสนุกโดยเฉพาะฮะคือมันไม่มีประโยชน์เลยนะครับ มันซื้อของบางอย่างได้ภายในเกมนะครับ ซื้อของได้ก็จริงนะแต่ว่ามันแทบไม่มีอะไรที่แบงค์ซื้อได้เลยนะฮะ ส่วนใหญ่มันมักจะใช้ของแบบของละแลซื้อแบงค์นะฮะแบงค์ก็สามารถซื้อของพวกจุกจิกอะไรกะเกะไก่กากาลาเล่พวกนี้ได้ด้วยนะฮะ แต่ก็ไม่เอาฮะแม่งใช้ตั้ง1 ล้านเนี่ยเฮียแบงค์กู แบงค์ในเกมนี้ก็ถือว่าหายากพอๆกับเดอะสตองเก็ตเลยนะฮะ มีตัวละครแจกฟรีเยอะพอสมควรนะฮะ เป็นเกมที่สายฟรีอยู่ได้ดีพอสมควรเลยนะเพราะว่า แค่เราได้ตัวพวกตัวแรๆพวกนี้นะฮะ แชร์ทั้งหมดครบ2 ครั้ง คุณก็ได้ไปแล้วนะฮะ Silver Fang หรือถ้าคุณแบบเติมครั้งแรกคุณก็จะได้เมทัลไนท์ไปฟรีๆแล้วนะครับ แค่นี้นะ ก็โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแหละ bye เจอกันนะครับเดี๋ยวลิงก์ก็จะทิ้งไว้ให้ตรงใต้คลิปนะครับ